สร้อยทองเส้นนี้ เก็บเหมือนสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของหมั้นผู้สาวฮอดวันสัญญาลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว หูข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจสถานอายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาฮักเฮาจบตอนน้องเข้าพาขวัญ อายคือน้ำตา เข้ามาเป็นแขกช่วยงาน สร้อยที่เตรียมมันห่อมาเป็นของขวัญแทนใจ หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อละบัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญวันพาย ก่อนลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอ้ายสิหนีกระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้อายบ่มีน้องยืนส่งทาง ฝากตอนไปยังพี่น้องนะครับที่อกหักหรือว่านะครับที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ฝากตอนผลงานไอ้สอนสินชัยครับ ของหมั้นเป็นของขวัญครับเอาสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
เอาหล่อยมันจบซะก่อนอย่าฟ้าว
มาจบละพอแล้ว
โอ๊ยอิหยังวะ